คุณภูมิธรรมต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเอง คุณภูมิธรรมได้หลอกลวงพี่น้องคนไทยนะครับโดยบอกว่าตัวเองว่าได้มีการประท้วงไปแล้ว ครับก็ เรื่องนี้ต้องยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ อย่างที่เคยได้คุยกับพี่น้องสื่อมวลชนไปบ้างแล้วนะครับก่อนหน้านี้ว่า เรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องยอมรับว่ามันเกินกว่าเหตุมากนะครับ ไอ้เรื่องทับซ้อนไม่ทับซ้อนนะครับไอ้เรื่องล้ำหรือไม่ล้ำนะครับอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่เราปฏิเสธความจริงไม่ได้เพราะมันมีหลักฐานนะครับทั้งรูปภาพนะครับหลักฐานข้อเท็จจริงที่มันปรากฏนะครับอย่างชัดเจนก็คือว่าการที่ เรือนะครับทหารเรือของทางเมียนมานะครับได้ยิงไปที่เรือประมงโดยหวังผลนะครับที่จะเอาถึงขนาด ฆ่าลูกเรือนะครับยิงเข้าไปที่ตัวเรือนะครับซึ่ง โชคดีมากที่ ไม่มีความเสียหายไปมากกว่านี้นะฮะ การที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่สุดท้ายประเทศไทยของเรานะครับกลับไม่ได้มีการประท้วงนะครับ ไปที่รัฐบาลเมียนมาเลยเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้ ผมอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับพูดไปถึงทางรัฐบาลอีกครั้งว่ารัฐบาลต้องแสดงท่าทีที่เข้มแข็งกว่านี้ การปล่อยให้ประเทศเพื่อนบ้านเอาเรือรบมายิงเรือประมงของพี่น้องคนไทยเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถรับได้จริงๆผมคิดว่ารัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องแสดงท่าทีอย่างจริงจังเพื่อให้ประชาชนชาวไทยเขามั่นใจ ว่าเขาจะสามารถทำมาหากินได้อย่างปลอดภัย มากไปกว่านั้นผมคิดว่าคุณภูมิธรรมต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเอง คุณภูมิธรรมได้หลอกลวงพี่น้องคนไทยนะครับโดยบอกว่าตัวเองว่าได้มีการประท้วงไปแล้วถ้าเราจำกันได้ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แรกๆแต่ข้อมูลที่เราได้รับจากหน่วยงานต่างๆที่มาชี้แจงต่อกรรมาธิการความมั่นคงชัดเจนว่ายังไม่ได้มีการประท้วง เป็นแค่เพียงการแสดงความกังวลเท่านั้น หมายความว่าข้อมูลที่คุณภูมิธรรมได้พูดกับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยเป็นความเท็จฮะ มากไปกว่านั้นสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือ คนไทยสี่คนเนี่ยเขาจะได้กลับเมื่อไหร่ เวลาบอกว่าหลังปีใหม่หลังปีใหม่ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่นาน เราต้องการความชัดเจนกว่านั้นฮะ แล้วในความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราจำกันได้เนี่ยมันก็มีข่าวออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการปล่อยตัวตั้งแต่วันที่ห้าธันวา จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มี ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการเรียกร้องไปยังรัฐบาล ว่าเขาเหล่านี้ทั้งสี่คน จะต้องได้กลับสู่มาตุภูมิคือประเทศไทยเนี่ยก่อนปีใหม่ ผมอยากเห็นคนเหล่านี้ ได้กลับมาฉลองปีใหม่กับครอบครัวเหมือนกับเราอีกหลายๆคน ดังนั้นผมไม่อยากให้รัฐบาลนิ่งเฉยกับเรื่องนี้แล้วอย่าปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป ที่ผ่านมาท่านบอกมาโดยตลอดว่า รัฐบาลบอกมาโดยตลอดว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลทหารเมียนมา มีบรรดาชนชั้นนำของเมียนมามีทรัพย์สินมากมาย มาอยู่ในประเทศไทย ลูกชายลูกสาวของผู้นำเผด็จการทหารพม่าก็มีคอนโดมิเนียมอยู่ที่ประเทศไทย มีกันขนาดนี้นะครับประเทศไทยกื้อเอื้อให้กับชนชั้นนำของพม่าขนาดนี้ แต่สิ่งที่เราทำคือเรายอมจำยอมรับกับความเป็นไปที่รัฐบาลทหารเมียนมาเป็นคนกำหนดสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมรับไม่ได้จริงๆประเทศไทยนะครับผมเชื่อว่าในทางการต่อรองระหว่างประเทศนะครับกับโดยเฉพาะกับประเทศเมียนมาที่เขาต้องพึ่งพาอาศัยเราหลายๆหลายๆอย่างเนี่ย ผมคิดว่าเรานะครับน่าจะต้องพูดคุยกับรัฐบาลทหารเมียนมาอย่างมีน้ำหนักมากกว่านี้เพื่อให้เกิดการปล่อยตัวลูกเรือทั้งสี่คน นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญที่รัฐบาลไม่ควร นิ่งเฉยนะครับ
แต่ตอนนี้รัฐบาลก็บอกว่ามีความพยายามที่ในการประสานช่วยเหลือ แล้วก็ให้คำสัญญาว่าจะลูกสี่ลูกเรือคนไทยเนี่ยค่ะจะกลับมาในช่วงหลังปีใหม่แน่นอน ทีนี้ในกลไกของกรรมาธิการเนี่ยค่ะนอกจากการเรียกร้องตรงนี้แล้วจะมีการทำหนังสือเตือนหนังสือแจ้งไปยังรัฐบาลด้วยไหมอะคะ
จริงๆเราได้ให้ข้อสังเกตให้ข้อแนะนำนะครับกับทางรัฐบาลไปหมดแล้ว เราพิจารณาเรื่องนี้นะครับเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับหลังจากที่เรารอดูว่าตกลงแล้วจะมีความคืบหน้าอย่างไร เมื่อวานนะครับทางพรรคประชาชนก็มีความพยายามที่จะตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้โดยท่านสสชุติพงศ์พิภพภิญโญ ก็พยายามถามกระทู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะมีความคืบหน้ากันอย่างไร สุดท้ายสิ่งที่รัฐบาลตอบเราก็คือไม่มาตอบฮะ ไม่มีรัฐมนตรีคนใดเลยในคอรอมอชุดนี้ที่จะว่างมาตอบในเรื่องที่ คนไทยกำลังสนใจว่าตกลงแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ในการต่อรองระหว่างประเทศ รัฐบาลไม่สนใจเลยกับความเป็นไปของสภาไม่แม้แต่ที่จะมาตอบคำถาม รัฐมนตรีช่วยก็ไม่มาตอบรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงก็ไม่มาตอบ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณไม่ได้กำลังไม่ให้ความสนใจต่อสภาเท่านั้นแต่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เขากำลังรอฟังว่าตกลงแล้วรัฐบาลจะให้ความชัดเจนกับเขาได้เมื่อไหร่ ผมเข้าใจดี ว่าการเจรจาพูดคุยมันไม่ง่าย แต่สิ่งที่ประชาชนเขาอยากจะรู้ก็คืออย่างน้อยที่สุด คุณได้พยายามแล้ว แล้วเวลาคุณบอกว่าคุณได้พยายามแล้วเนี่ยคุณต้องสำแดงให้ประชาชนได้รู้หน่อยว่าคุณได้ทำอะไรไปแล้วบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือสิ่งที่สังคมไทยอยากจะเห็น วันนี้ผมจึงต้องใช้โอกาสนี้ในการยื่นคำขาด ไปที่รัฐบาลว่าเราต้องการเห็นทั้งสี่คนกลับประเทศไทยก่อนปีใหม่ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นมากที่สุด ผมคิดว่าพวกเขามีสิทธิ์ได้ฉลองปีใหม่ร่วมกันกับครอบครัว อย่างไรก็ดีหลังจากปีใหม่ถ้าเกิดว่า เรื่องนี้นะครับไม่สามารถเกิดขึ้นได้ก่อนปีใหม่เราก็จะมีการพิจารณาต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงเรื่องว้าที่เรายังติดตามอยู่นะครับรวมไปถึงเรื่องกรณีที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ขายไฟให้กับว้าด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้เป็นปัญหาความมั่นคงเป็นปัญหาที่ถูกทิ้งมาเป็นเวลานานและเราอยากเห็นความคืบหน้าจากรัฐบาลนะครับ
ผู้ร่วมค่ะ ถามเรื่องในพรรคค่ะที่มีข่าวว่าทางตำรวจได้ไปจับกุมผู้ติดตามสสเกี่ยวกับอาวุธปืนที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะในข้อเท็จจริงตรงนี้มีการพูดคุยในพรรคยังไงบ้างคะเพราะว่าอย่างเมื่อคืนนี้ก็เห็นมีไลน์ชี้แจงมาแต่อยากขอความชัดเจนจากคนในพรรค
คือยอมรับกันตรงๆว่าผมไม่ได้เป็นคนที่มีหน้าที่ในการตอบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปดูในรายละเอียด ก่อนมานี่ยังไปขึ้นศาลอยู่เลยนะครับในคดีที่สวอุปกิตฟ้องผมนะครับ แต่เท่าที่ผมทราบจากข้อเท็จจริงก็เป็นไปตามที่ท่านรองโฆษกนะครับท่านเพชรกรุณพลเนี่ยได้ชี้แจงนะครับเข้าใจว่าชื่อมันคงสับสน นะครับแล้วก็เข้าใจว่า ในเรื่องตำแหน่งที่มีความเข้าใจผิดกันเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นไปตามนั้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพอจะตอบได้ตอนนี้ก็คือยืนยันข้อเท็จจริงตามที่ทางท่านรองโฆษกของพรรคประชาชนเนี่ยได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ
จะมีการหารือภายในพรรคไหมว่าเอาบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยที่บอกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เป็นเจ้าของและไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจงกับสื่อมวลชนด้วยตนเองด้วย
คือผมรู้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้น้อยมากนะครับผมรู้ข้อเท็จจริงนี้น้อยมากแล้วแต่ว่าผมเข้าใจว่าทางพรรคไม่นิ่งนอนใจนะครับทันทีที่เรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องมีการเสาะหาข้อมูลนะครับข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยยืนยันว่า เรื่องต่างๆนะครับเราไม่นิ่งนอนใจนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีการให้ข่าวให้ข้อมูลที่มันอาจจะชวนสับสนแล้วไปสับสนชื่อซ้ำกันบ้างนะครับตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอย่างที่มันปรากฏในข่าวก็ยืนยันว่า ในเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าสิ่งที่ทางรองโฆษก คุณเพชรกรุณพลได้ตอบคำถามกับพี่น้องสื่อมวลชนได้ส่งข้อมูลกับพี่น้อง สื่อมวลชนเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้มีข้อเท็จจริงมากไปกว่านั้นนะครับก็คงจะยืนยันได้ข้อเท็จจริงตามนั้นเท่านั้นนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณรู้วันจันทร์วันจันทร์หน้าไปอบตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ขึ้นศาล ขอบคุณครับ